ผมได้ยินเสียงบางอย่าง มาจากข้างบนนะ มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่บนบ้านไหมครับ ไปทุกคน เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ตักนะครับ ก็วันนี้ผมได้พาพี่ๆกลับมายังบ้านร้างแห่งหนึ่งนะทุกคน ก็ อยู่ด้านล่างผมเลยนะ ก็ตอนนี้ ก็ประวัติบ้านหลังนี้ก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกัน ผมเนี่ยเคยมากับ ไม่รู้มีเสียงอะไรอยู่ด้านหลังนะทุกคน ก็ผมเนี่ยเคยมากับ สอนแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจินดานะ ครั้งหนึ่งทุกคน หลอนมาก ผมเนี่ยเคยโดนมันจะโดนฝ้าเนี่ย ตกใส่หัวนะ ฝ้าที่อยู่ในห้องอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันเกิดจาก มันเกิดจากว่าที่ว่าฝ้าผุหรือว่าเจ้าของที่แรงเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ คือ ฝ้าเนี่ยเฉียดหัวผมไปหน่อยเดียว คือหล่นมันทับขาผมแทนไง ก็วันนี้ผมเองก็เลย จะกลับมาพิสูจน์บ้านร้างหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ผมเนี่ยได้เดินทางมาคนเดียวเลย ก็คือวันนี้ลุยเดี่ยวคือไม่ได้พาน้องๆมานะ น้องมอสเองกับผมเองก็ไม่กล้าพามาทุกคน ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะเฮี้ยนมากหรือเปล่า ก็มีประวัติว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านของไม่รู้ว่าเป็นผีตายโหงหรือว่าคน ผมไม่มั่นใจนะ คือกลางค่ำกลางคืนเนี่ย เคยมีชาวบ้านเห็นคนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาบนหลังบ้านหลังนี้นะ ก็วันนี้ผมเองก็เลยกลับมา พิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเจอ สิ่งลี้ลับหรือเปล่านะทุกคน ผมไม่มั่นใจนะ ก็วันนี้มันจะมา พิสูจน์แล้วก็เหมือนมาท้าทาย ผมเองก็เหมือนมาท้าทายเขานั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะออกมาให้ผมเห็นหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจทุกคน โอเคทุกคน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านเลยดีกว่า ดูว่าข้างในจะมีอะไรมั่ง ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ผมด้วยนะครับ ไว้ผมด้วยนะครับผม โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มแล้วนะ ผมเองก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะ ประตูรั้วนี่จะทับใส่ผมไปเนี่ย สภาพประตู ดูดิ จะล้มแล้วทุกคน แค่มีเส้นบางๆคือ เหล็ก นี่นะโซ่นะ นี่อะไรเนี่ย ทำอะไรโคตรหล่อเลย ก็ประวัติบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาทุกคน ก็เหมือนว่าจะมีคนตายแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้เป็น10 ปีแล้วมั้ง ถ้าผมอันเนี้ยแต่มันก็ไม่ได้ห่างไม่ได้อยู่ในป่านะทุกคนบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่ในป่าต้องบอกก่อน ว่าไม่ได้อยู่ในป่า คือมันมีหมู่บ้านนะแต่อาจจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านสักหน่อย โอ้ ล็อกนะรอบที่แล้วมาก็สอนผมก็ปีนตรงนี้แหละ แต่ผมจำได้ว่า ผมมารอบที่แล้วผมเปิดประตูตรงมันทิ้งไว้นะ สภาพทุกคนดู คือไม่รู้ผมก็ไม่รู้กันนะว่าใครเนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ยเป็นคนเสียชีวิตนะ พอได้ยินเขาเล่ามาอีกทีไม่มั่นใจว่าใคร เสียชีวิตกันแน่นะไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เราก็ confirm ไม่ได้ตรงนี้แหละเนี่ยผมเคยเอาหินกั้นมาอยู่นะ นี่แหละนี่ปลดล็อกละ อ้าวเฮ้ย มันเปิดไม่ได้อะ ข้างหลังมีอะไรป่าวะ หุยตกใจหมดทุกคน นึกว่างูจริงดูดิ เห็นหัวมันมามันเนี่ย คือนึกว่างูจริงนะคราบงู สภาพบ้านทุกคนไม้มันผุแล้วอะ ไม่รู้ว่าวันนี้มาลองของคนเดียวผมจะเจอดีหรือเปล่านะ ใจหนึ่งก็อยากถ่ายให้พี่ดูนะถ้าเจอ แต่ใจหนึ่งผมเองก็กลัวเหมือนกันทุกคน จิตผมเองก็ยังไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ โหหรือว่าผมต้องปีนขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะ ประตูมันเปิดอยู่เลยว่ะ ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนแป๊บ ผมได้ยินเสียงบางอย่าง มาจากข้างบนนะ เฮ้ยแป๊บนึงหรือว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่อะ หรือว่าไอ้เสียงเงียบไปแล้ว หรือว่ามันมีคนอยู่ทุกคนทุกคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหม ผมได้ยินเหมือนเสียงสวดมนต์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ข้างบนเนี่ย ขนลุกว่ะหุ้ย มาคนเดียวด้วย เอาไงขึ้นไปดีไหมทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มจะขนลุกละ มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่บนบ้านไหมครับ ไม่มีเสียงอะไรนะ ไปคนเดียว ผมเนี่ยจะพา ทุกคนเนี่ย ขึ้นไปยังข้างบนนะผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างบน แต่ประตูที่ผมเคยเข้ามาเคยออกมาสอนเนี่ย มันออกไม่ได้นะ เหลือวิธีเดียวแล้วทุกคนน่าจะต้องปีนไอ้ตรงนี้แหละ เข้าไปเดียววะ ถ้าเข้าไปออกไม่ได้ได้พีคเลยนะ เฮ้ย ไปคน จะลองเข้าไปนะ อ๋อก็ใครที่ดูคลิปนี้ผมก็ฝากคนไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมได้ทุกคนโอ้ลงทุนชิบหายมาคนเดียวเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า จะได้เอาคลิปนี้ไปปล่อยให้ทุกคนดูนะ ก็อย่างที่บอกนะทุกคน บ้านหลังนี้ไม่ได้ไกลจากผู้คนนะแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลด้วยทุกคน อยู่ห่างจากบ้านคนอื่นพอสมควรเลยนะ เป็นตัวขนลุกว่ะ นี่อะไรเนี่ย หมวกอ่ะ ทำไมแขวนไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ย มันอยู่วะ เฮ้ย มีพวกเครื่องเล่น DVD เครื่องเก่านะทุกคนแล้วก็มีโทรทัศน์ ดูจากสภาพนี้จะเก่ามากแล้ว ดูดิสองเครื่องเลยนะ โอ้โหทุกคนดู แล้วก่อนนะหลังคา สภาพ นี่อะไรเนี่ย กระป๋องเบียร์แต่โอ้โหทุกคนดูยี่ห้อดิขออนุญาตนะทุกคนเดี๋ยวดราม่า ก็ดูสภาพไม่รู้ว่าตั้งแต่ปีไหนดูยี่ห้อ แล้วอะไรนะหมูลูกเสือล่ะ เฮ้ย ทุกคนรู้ว่าบ้านหลังนี้เคยมีเด็กนะผมไม่มั่นใจนะ ว่ามีเด็กหรือเปล่า นี่อะไรตู้อะไร เปิดได้ปะทุกคน มาคนเดียวด้วย หนึ่งนิ้ว ไมค์ทองคำทุกคน ทุกคนดูสภาพนะทุกคนดูจากของเนี่ยรู้เลยว่า นานมากแล้วทุกคน เก่าแก่มาก ไหนเนี่ย ทุกคนดู ดู เก่าไม่เก่าดูสภาพเอาทุกคน แต่เราจะไม่เอาของเขานะทุกคนเราจะเอาแค่แบบขออนุญาตเปิดดูแล้วก็อะไรวะเนี่ย เสื้อผ้ามีของผู้ชายด้วยนะทุกคน แปลว่าบ้านหลังนี้อาจจะอยู่เป็นครอบครัวก็ได้นะทุกคน อาจจะไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะผมว่า นี่เต็มเลยดูเสื้อผ้า อุ๊ย อุ๊ย มันเกี่ยวไหม นี่ก็เป็นแว่นที่ผม เจอหลังจากที่มากระสอนรอบที่แล้วนะก็ทิ้งไว้สอนนะเช้ากลับบ้านไปอันหนึ่งมั้ง อันนี้คืออะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย ดาบ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมได้ยินเสียง จากข้างบนอีกแล้วนะทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ คือแบบไม่รู้ว่า เสียงเนี่ยมันเป็นเสียงอะไรกันเนี่ยนะผมไม่มั่นใจนะ คุณดูหลังคาดิ ประจำด้วย คือผมเนี่ยไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยมาจากไหนกันแน่นะ มันเหมือนมาจากข้างบนบ้านนู่นนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนลอง ขึ้นไปดูข้างบนนะทุกคน ไปทุกคน เสียงมันอยู่ข้างบนอะผมได้เสียงจากข้างบนนะทุกคน ตกใจหมด เฮ้ย เสียงมันหายแล้วทุกคน ขึ้นไปเดี๋ยววะคนเดียวเลย มีคนอยู่ข้างบนไหมครับ แม่งไม่ใช่ส่องไปมีแล้ววิ่งออกมาจบแล้วทุกคน ผมวิ่งออกไม่ได้เลยนะ ขนลุกทุกคนผมไม่รู้จะไปดีป่ะ แต่ผมได้ยินเสียงสวดมนต์นะอยู่บนบ้านหลังนี้นะอยู่ชั้นสองนี่แหละ ผมได้ยินเสียงสวดอยู่ แต่ประเด็นคือบ้านเนี่ยมันปิดตายไง ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมันมาได้ยังไง ดูครับ ข้างล่างทุกคนเหมือนจะเป็นห้องครัวตรงเนี้ย คือผมเนี่ยเคยมาแล้วเนี่ยแล้วประตูมันล็อกได้ยังไงผมสงสัยมาก ไปนะทุกคน เฮ้ย ทุกคน อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ ชิบหายเลยวะ มีคนอยู่ข้างล่างไหมครับ อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ทุกคนใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะละ อะไรนะ เสื้อผ้าทุกคนเสื้อผ้าข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะ แล้วใครมาเล่นแล้ววะเนี่ย โอ้ทุกคนดูดิ อะไรเนี่ยธูปเหรอ ทุกคนมีธูปนะแล้วก็ที่เหมือนจะเป็นน้ำเทียนทุกคน แล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะ ผมว่า บ้านหลังนี้แม่งต้องมีอะไรสักอย่างทุกคน บ้านหลังนี้ต้องมีอะไรสักอย่างทุกคน ไม่น่าใช่คนนะ ไปไหมทุกคน ข้างล่างก็ ทุกคนแล้วผมควรลงไปดีไหม ผมเนี่ยเคยลงไปกระสอบแล้วนะข้างล่างเนี่ย ตรงโน้นก็มีเหมือนจะเป็นพระพุทธรูปนะทุกคน เหมือนเป็นองค์พระนะ เอาไว้ทุกคนผม ไม่เอาดีกว่าทุกคน ผมไม่กล้าทุกคนตอนแรกผมจะลงไปให้ทุกคนดูนะแต่ผม รู้สึกว่าผมขนลุกแปลกๆอ่ะคือ ผมมาคนเดียวได้ไงผมเนี่ย รู้สึกว่ามันเริ่มจะ ไม่ใช่ละ คือเมื่อกี้ผมขึ้นไปบันไดแป๊บเดียวเหมือนมีฝ้าตกลงมาอีกแล้วเหมือนรอบที่แล้วเป๊ะเลย คือเหมือนรอบที่แล้วมันมีฝ้าตกอยู่ ผมว่าจะขึ้นเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วมันเจอพิธีอะไรสักอย่างเลยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่า ข้างล่างเนี่ยผมเนี่ย ยังไม่ได้ลงไปดูเลยว่ามันมีอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าจะมีพวกพระเครื่องหรือว่าสมบัติอะไรอยู่เปล่าผมไม่มั่นใจนะ อาจจะไม่รู้ว่าหรือว่ามันมีคนเฝ้าอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ บ้านหลังเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าผม ขนลุกแปลกๆผมเลยไม่อยากเข้าไปดูนะ ผมเอาเป็นว่าผม วันนี้ขอถอยก่อนดีกว่า เอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องๆมาพิสูจน์ใหม่ด้วยก่อน ให้วันเดี๋ยวผมขอไปรัวขึ้นมาบนก่อน ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็รู้สึกว่า ขนเนี่ย คือลุกไปทั้งตัวเลยนะ ก็คือเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างล่างนะทุกคน ข้างล่างมันจะมีห้องครัวกับห้องนอนนะรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างล่างผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็คือกำลังจะไปดูห้องชั้นบนที่มีเสียงคล้ายๆเสียงสวดมนต์ ใช่แล้วก็ เดินมาแป๊บเดียวได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่าง เหมือนเขาพยายามเตือนมาให้เราเนี่ยขึ้นไปนะ เหมือนว่าเรามาบุกรุกที่เขาด้วยไม่รู้ว่าเขาอาจจะ เฝ้าอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเหมือนแบบเฝ้าสมบัติอะไรอยู่เปล่าผมมั่นใจนะ คือข้างล่างเนี่ยคือ มีของเยอะมากผมเคยมาก็สอนครั้งหนึ่งคือมีพวก คนนี้เสียงปะ นั่นทุกคนคือเหมือนข้างล่างนะผมเคยมาก็สอนครั้งหนึ่งมันจะมีพวก พระเครื่องพวกสมบัติอะไรเยอะแยะเลยคนข้างล่างอ่ะแต่ว่ารอบนั้นเรามาเนี่ย เราไม่ได้หยิบอะไรไปนะแต่รอบนี้คือผมมาคนเดียวไง เหมือนว่าเขาต้องการที่จะปกป้องของเขาเปล่าผมไม่มั่นใจนะคือมาคนเดียว ก็วันนี้ผมเองก็เลยไม่ได้เข้าไปในห้องให้พี่ๆดูนะ ก็รู้สึกว่าผมเนี่ยขนลุกแปลกๆรู้สึกว่ามัน ถ้าลงไปอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับผมนะเพราะรอบที่แล้วผมลงมาก็สอน 2-3 คนยังรู้สึกว่ายังเกิดเรื่องไม่ดีกับผมเลยนะก็คือฝ้าเนี่ยตกลงมาแบบเฉียด คือเฉียดหัวผมหน่อยเดียวทุกคนแล้วก็โดนเท้าผมนะ เฉียดแค่หน่อยเดียว คือตอนนั้นถ้าโดนหัวหรือว่าโดนคอนี่คืออาจจะถึงขั้นบาดเจ็บหนักหรือ อาจจะถึงชีวิตเลย ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผม พอแค่นี้ดีกว่าก็ไว้วันหลังเนี่ยผมจะมา พิสูจน์กับน้องใหม่นะ มากับน้องๆหลายๆคนดีกว่าผมรู้สึกว่ามาคนเดียวแล้ว เจ้าของที่มันแรงมากก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ 1ติดตามมาให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ